กลับหนึ่ง กลับสอง กลับสาม บัดนี้เป็นการสวดมนต์ครั้งที่หกสิบเก้าประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าข้าพเจ้านางคุณทิพย์ผู้เจริญรหัสสองสองสอง ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกะวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัคขมุขทังสักเคกเมจารุเปคิริสิขาลตเตจันตะลิเควิมาเน ทิเปละเทจะคเมตลุวนะคะหะเนเคหวัตถุมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชลาทละวิสเมยัคขคันทพนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนกโลอยัมภทันตาธรรมัสสวนกโลอยัมภทันตาธรรมัสสวนกโลอยัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญังพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะสุติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังธัมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะสุติเมหุนตุสัพพทานัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชนะสุติเม หุนตุสัพพทา บทสวดมหากาลิการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตถายะสัพพะปณินังปุเรตวะปรเมสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมหุตุสัพพุปทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปณินังปุเรตวะปรเมสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมหุตุสัพพุปทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินังปุเรตวะปรเมสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมหุตุสัพพุปทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหนติ ภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัฏฐโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอายังโคภควาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภเสยามาติอัฏฐโคตาเทวตาเสยถาปีนามาภลวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหะ พาหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุละหังสุอัฏฐโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยมปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติอัฏฐโคอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัลละภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุสรติวะเนตานิคาเทตวาอินทิยานิลคันติปันทิตาติ อัฏฐโคอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปะลีคังอิทธาคีลังโอหจามะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักุมตาสุทันตาสุสุนากาติอัฏฐโคอปลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนะเตขมิสันติอปายะภูมิปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเลสันติติอัฏฐโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตามทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยถาปิไมหังเอตละหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตละหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรถาภสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุษย์กัสสามิยถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาเพญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตมันตยิสัตถาสาวเกสสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิจานาถภิกโวเตจะอัตตปะมะกลุงสุตวาพุทธัสสะสสนังเตสัมปตุละหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสสนังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทคุงติสาสภาพุตตาอหุงตัญจสพังอภิญญายาววะขิตวานะจักุมาตโตอมันตยิสัตถาสาวเกสสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเยโวหังกิตตยิสามิคิลาหิอนุปุพโส สัตตสหัสสวยคะภูมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนังชะสหัสสะหิมวตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนังสตาคิลาติสหัสสะยะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนางอิเจเตโสละสะสหัสสะยะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนาง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนางกุมพิโลลชาคาหิโกวิปุลสนิเวสนางปิโยนางสตาสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติกุมพิโลลชาคาหิโกโสปะคะสมิติงวะนางปุริมันจทิสังราชาทัตตละโทปัสสะสติคันทัพพนางอธิปติมหาราชายะสติโสปุตตปิตัสสะภะหะโวยท่านามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนาง ทักขินันจาทิสังราชาวิรุฬโหตปัสสะสติกุมพันธนางอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวยท่านามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนางปัจจุบันจทิสังราชาวิรูปโคปัสสะสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวยท่านามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนาง อุตตรัญจทิสังราชากุวิโลตปัสสะสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะหะโวยท่านามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนางปุริมาทิสังทัตตละโททักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตลังทิสังจตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทัตละมานาทั้งสุวเนกปิละวัฏเวเตสัมมายาวิโนทัสสะอาคูมัญจนิกาสถามายากุเนทุเวเนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโทจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทปะมะโจจะเทวสุตโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทภูมโหราชาชโนสโภอาคูปัญจสิโกเจวะติมพลูสุริยวัจจสาเอเตจันเยจราชโนคันธภาสหราชุภิมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนางอัฏฐคูณภัสสานาคาเวสลาสหตัจจกากัมพลัสสะตลาอาคูปยาคาสหายาติภิยามุนาทตะละทาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอรวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวะนาง เยนาคะราเชสหสาหลันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนมัชฌปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคะราชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปันนาสารนามะกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโลวสาวเสติที่มันโตยสัสสิโนกะละกัญชามหาพิสมาสุราธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาลาโทนะมุจิสหะสตัญจะผลิปุตตนังสเพเวโรจนามกาสันในหิตวังพลิงเสนังละหุพัทธมุปาขมุง สัมมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวะนังอโปจะเทวาปฐวิจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสะสหะเมตตากรุณากายกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวะนางเวดูจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุยสุปนิสาเทวาสุยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาคูมันทวะลาหกาวสุนางวัสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอันโตยสัตติโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนาง อัฏฐคูสาภูเทวาชลมคิสิขาลิวะอลิถกาจะโลชาจะอุมาปุพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุรยะลุจิลาอาคูอาคูวสาวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัตติโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนาง สัมมานามหาสัมมานามนุสสามนุสุตตมากิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐคูหรโยเทวายจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนาง สุกากลุมหาอรุณาคูเวคนัสสหะโอทาตะไคหะปะมุขะคูเทวาวิจักขณาสทามตาหะละคชามิสกาจายสติโนฐานยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนางเคมิยาดุสิตายามากถกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลมัสเสถาจุตินมาจะอาสวานิมมานะละติโนอาคูอัฏฐคูปละนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติงวะนาง สันเทเตเทวนิกายาสเพนนัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสทิสาสหะปวุฒะจติมัคคิลังอุคตินะมนาสวังทะเขโมคะตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตะทิมัตโตสหสันนังกุมโลติโสจะโสปะคะสมิติงวะนางสหัสพัมมโลกมังมหาพมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสสะอิสลาอาคูปเจกาวะสวัตติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหลิโตปริวาริโตเตจะสเพภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาละเสนาภิกามิปัสสกันหัสสะ มันทิยังเอถะคานาถาพันธถาลาเคนะพันธมัจจุโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตละมาหจะสลังกตวานะเพละวัง ยะถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุตโทอสยังวะเสตัญจะสพังอภิญญายาววะขิตวะนะจักขุมาตโตมันตยิสัตถาสวเกสัสเนละเตมาละเสนาภิกันตาเตวิชานาถะภิกขโวเตจะอัตตปะมะกุลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตลาเกหิปกามุงเนสังลมมาปิอิชยุงสเพวิชิตสังคมาพยาติตายสัตติโนโมทันติสหภูเตหิสาวกเตชเนสุตาติ